บ้านหนองหิน ตำบลโคกอ อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะ เป็นชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี และเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงเกษตรและวัฒนธรรม สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนค่ะ บ้านหนองหิน ตำบลโคกอ อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะ เป็นอีกหนึ่งชุมชนที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมหาสารคาม ส่งเสริมให้เป็นชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีของจังหวัดมหาสารคาม เนื่องจากชุมชนมีความเข้มแข็ง โดยการนำของนายธีรพล จันทร ผู้ใหญ่บ้านหนองหินหมู่ที่สี่ และนางจิราพร อินทสร้อย ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกข้าวปลอดสารพิษบ้านหนองหิน ที่ได้นำชาวบ้านรวมกลุ่มปลูกข้าวอินทรีย์ ทั้งยังต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์อิ่ม ได้มีการเชื่อมโยงกับเกษตรกรหัวก้าวหน้ากลุ่มโอท็อปและปราชญ์ชาวบ้าน พัฒนาเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงเกษตรและวัฒนธรรม สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน ทำให้ไม่ต้องทิ้งบ้านเรือนไปทำงานอย่างต่างจังหวัด ซึ่งบ้านหนองหินมีโฮมสเตย์เป็นที่พักรับรองสำหรับนักท่องเที่ยว และมีจักรยานให้เช่าในราคาที่ย่อมเยาสำหรับปั่นท่องเที่ยวชมวิถีชาวบ้าน และธรรมชาติของท้องทุ่งนา โดยนักท่องเที่ยวที่สนใจมาเที่ยวอย่างบ้านหนองหิน สามารถค้นหาข้อมูลได้ที่ Facebook Page ชุมชนบ้านหนองหิน นวัตวิถี จังหวัดมหาสารคามค่ะ